อยากเข้าวงการ custom คีย์บอร์ดและกำลังหาตัวเริ่มต้นเจ๋งๆ สักตัวหนึ่งหรือใครกำลังเล็ง GMMK Pro ตัวนี้อยู่วันนี้เฟซจะมาป้ายยาให้ค่ะ ไปรับชมพร้อมกันกับเฟซได้เลย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ และก็ชาวคลั่งรักคีย์บอร์ดทุกคนค่ะ วันนี้เฟซอยู่กับ Glorious GMMK Pro คีย์บอร์ดที่เอาใจสายแต่งคีย์บอร์ดมากๆ เฟซได้มาทั้ง Glorious GMMK Pro Plate Switch แล้วก็ Keycap ที่เป็นของแบรนด์ Glorious เลยนะคะ คือครบจบและจุกมาก ในส่วนของราคาเดี๋ยวเราเอาไว้บอกกันท้ายคลิปค่ะว่าตัวนี้เนี่ยบิวเสร็จออกมาแล้วจะเป็นยังไงบ้าง ไปเริ่มกันที่การ unbox Glorious GMMK Pro ก่อนเลยค่ะ แพ็กเกจของเขาทำออกมาหรูหรามากๆเลยนะคะ ก็จะใช้โทนดำตัดกับสีส้ม หน้ากล่องก็จะมีบอกสีไว้ด้วยค่ะว่าคีย์บอร์ดตัวนี้เป็นสีอะไรเฟซได้มาเป็น Ice White นะคะ ด้านหลังกล่องจะมีการบอกสเปคของ barebone ตัวนี้ค่ะว่ามีสเปคอะไรบ้าง สเปคที่น่าสนใจด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นพวก Hot Swap มีไฟ อาร์ จี บี รองรับ N-Key Rover และคีย์บอร์ดของเขาเป็นแบบ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูของในกล่องกันเลยดีกว่า เปิดกล่องมาก็จะเจอโฟมแล้วก็การ์ดที่อยู่ตรงกลางกล่องนะคะ การ์ดนี้นี่เขาก็จะมีแถมมาให้ทุกๆ product ของแบรนด์ Glorious เลยค่ะ เอาจริงๆเปิดมาก็หรูหราเหมือนกันนะว่าไม่ได้นะ ยกโฟมออกมาก็จะเจอกับพระเอกของเรา GMMK Pro ค่ะ น้องจะมาในแบบ barebone คีย์บอร์ดนะคะ เราก็ต้องไปซื้อ option เสริมมาแต่งเอง น้องแอบหนักอยู่เหมือนกันนะคะ ถือทีนึงนี่มือแทบสั่นเลยค่ะ วางพระเอกไว้ก่อนแล้วก็ไปดูของด้านล่างกันต่อเลย เอ้ยลืมบอกไปเลยว่ามีสติกเกอร์ Glorious แถมให้ด้วยนะคะในกล่องสำหรับของแถมอื่นๆก็จะมี gasket เป็นตัวเสริมมาให้ค่ะ เอาไว้รองระหว่างช่อง plate กับ พี ซี บี และจะมีสายการเชื่อมต่อที่เป็นสีขาวนะคะ มาให้ด้วยจะเป็น ยู เอส บี Type A ฝั่งหนึ่งแล้วก็ ยู เอส บี Type C อีกฝั่งหนึ่งค่ะ ของใช้อื่นทั่วไปอย่างเช่นที่ดึง keycap กับที่ดึงสวิตช์นะคะ ก็มีแถมมาให้ในกล่องด้วยน็อตตัวเสริมก็แถมมาให้ในกล่องเหมือนกันนะคะเอาจริงของแถมเยอะนะเนี่ย เสร็จแล้วเราไปดูพระเอกของเรากันบ้างดีกว่าค่ะสำหรับน้อง GMMK Pro ตัวนี้นะคะ จะมาในแบบ barebone Keyboard ก็คือไม่มีอะไรแถมมาให้เลยค่ะพวกสวิตช์กับ keycap อะนะ ตัวนี้ก็จะเหมาะกับชาว custom keyboard ค่ะ ที่อยากจะหาตัวเสริมมาใส่เอง อย่างเช่นพวกสวิตช์ตามที่เราแบบชอบนะคะ แล้วยังมีปุ่มเสริมเอาไว้ปรับ volume เสียงในคีย์บอร์ดได้ด้วย อันนี้คือเท่มากแล้วน้อง custom เพิ่มได้ด้วยนะสำหรับเคสของเขานะคะ จะเป็นเคสอลูมิเนียมทั้งอันเลยนะ ทั้งตัวเพจเองแล้วก็ตัวเคสเองค่ะ น้องคือมีน้ำหนักมากๆเลย ยกทีหนึ่งนี่ต้องถือสองมือนะคะ ถือมือเดียวนี่มือเกร็งสั่นเลยค่ะ ตัวนี้เขาก็มีการ mod มาให้เพิ่มเติมนะคะ ก็คือมีการรองโฟมมาให้ทั้งใต้ พี ซี บี แล้วก็ระหว่างเพจกับ พี ซี บี ด้วยค่ะ และสิ่งที่น่าสนใจของคีย์บอร์ดตัวนี้ก็คือ Hot Swap ค่ะ ตัวนี้สามารถถอดเปลี่ยนสวิตช์เองได้เลย ตัวนี้รองรับทั้งสวิตช์ที่เป็นขา ห้า pin แล้วก็ขา สาม pin เลยนะคะ และสิ่งที่ต้องพูดถึงก็คือ Stabilizer ของคีย์บอร์ดตัวนี้ค่ะ ตอนได้น้องมาก็ได้แต่ภาวนานะคะ ไม่ให้น้อง Overlube แต่ก็ต้องตามเทรนจริงๆค่ะน้อง Overlube นะคะ ก็เดี๋ยวจะแกะน้องออกมาพร้อมกับเปลี่ยน plate เลยละกันนะคะ เราไปเริ่ม custom อย่างแรกกันเลยดีกว่าค่ะ ก็คือการเปลี่ยน plate นั่นเอง เดิมๆเขาจะให้มาแบบเป็นอลูเนาะ แต่เราจะเปลี่ยนเป็นแบบทองเหลืองค่ะ เนี่ยแหละคีย์บอร์ด custom นะคะ ก็สามารถปรับเปลี่ยนอะไรได้หมดเลย ถ้าเกิดใครอยากได้นะคะ ก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ Glorious Thailand ได้เลยนะ อย่างแรกที่เราต้องทำก็คือไข น็อตค่ะ เฟซรู้สึกว่าเฟซโชคดีมากเลยเพราะน็อตของคีย์บอร์ดตัวนี้นะคะ ที่เฟซได้มาเนี่ยน้องไม่ได้ไขไว้แน่นค่ะ มีหลายๆคนเจอปัญหาว่าน็อตแน่นเกินไปนู่นนี่นั่นนะคะ ส่วนตัวเฟซคือแบบว่าไขได้สบายมาก พอไขตัวน็อตครบเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาถอดแยกร่างกันค่ะ ก็จะเอาเฟรมด้านบนออกก่อน ใต้ พี ซี บี มันจะมีสายไฟอยู่ด้วยนะคะ ก็ดึงออกมาก่อนนะ เฟซว่าการเปลี่ยนมันก็ง่ายอยู่เหมือนกันนะคะ ใครที่แบบว่าอยากลอง custom เองจริงๆอ่ะแนะนำให้มันเล่นตัวนี้เลยค่ะ แบบโอ้ยสนุกมากกับการนั่งเปลี่ยนนู่นนี่นั่นนะคะ เราก็ไขน็อตตรง พี ซี บี ออกนะคะ ที่มันเชื่อมต่อกับเพจอยู่ แต่เดี๋ยวเราจะไปแก้ stabilizer กันด้วยค่ะ ที่มัน overlube อยู่นะคะ แล้วก็จะล้างแล้วก็ lube ใหม่ค่ะ ตัวนี้เฟซก็จะแก้แบบคร่าวๆไปก่อนแล้วกันนะคะ เพราะว่าจริงๆคลิป mod เนี่ยจะมีอีกคลิปหนึ่งด้วยสำหรับ stabilizer ก็แนะนำว่าให้เปลี่ยนตัวใหม่เลยก็ได้ค่ะ พอแก้ stabilizer อะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ไขน้องกลับเข้าไปที่เดิมค่ะสำหรับการเปลี่ยนเพจต่อมานะคะ เราก็จะเอาเพจอลูเนี่ยออกไปนะหลังจากเราไขน็อตอะไรเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะเอาเพจทองมาใส่แทนค่ะ บอกเลยว่าน้องหรูหรามากๆเลยนะคะ น้องแบบโอ้โหเสริมบารมีการใช้คีย์บอร์ดสุดๆไปเลย พอไขน็อตครบเราก็เสียบสายคีย์บอร์ดที่มันอยู่ด้านล่างอะไรให้เรียบร้อยเลยค่ะ แค่นี้ก็ประกอบรวมกันเสร็จและเปลี่ยนเพจแค่นี้เลยทุกคน ถามว่าเพจจะช่วยอะไรบ้างนะคะ บางคนก็จะบอกว่าช่วยเรื่องเสียง บางคนก็บอกว่าเอ้ยสีสันมันก็มีส่วนในการใช้งานนะ อันนี้ก็แล้วแต่บุคคลเลยค่ะว่าชอบแบบไหนนะ แต่หลักๆก็น่าจะเป็นเรื่องการสะท้อนของเสียงที่กดลงไปค่ะ บางคนก็จะชอบเรื่องเสียงของคีย์บอร์ดมากๆอะไรเงี้ยเขาอาจจะแบบต้องเจาะจงเฉพาะในส่วนของตรงนี้นิดนึง ในส่วนของเพจและ พี ซี บี ก็จะมีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของสวิตช์กันบ้างดีกว่าสำหรับสวิตช์ที่เฟซเลือกใส่ในคีย์บอร์ดตัวนี้นะคะ จะเป็นของ Glorious Panda Switch ค่ะ รอบนี้เฟซเอามา test ทั้งตัวที่แบบ lube แล้วแล้วก็ยังไม่ lube เลยนะคะ คีย์บอร์ดตรงนี้ต้องใช้สวิตช์ทั้งหมด แปดสิบสาม สวิตช์นะคะ ยังไงก็ซื้อมาเตรียมกันให้พอดีนะ ของ Glorious ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ซื้อมาแล้วก็กดใส่ไปได้เลยพอน้องทำออกมาเพื่อกันและกันอยู่แล้ว สเปคที่น่าสนใจสำหรับ Glorious Panda Switch ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็น field switch แบบ tactile ค่ะ น้ำหนักอยู่ที่ หกสิบเจ็ด กรัม ใครที่อยากลอง field switch แบบใหม่ๆดูบ้างนะคะ ที่แบบเพิ่งเข้าวงการนี้มาก็ลองซื้อตัวนี้มาเล่นได้ค่ะ ส่วนตัวเฟซใช้ทั้งประกอบให้เพื่อนใช้เองกดเล่นเกมพิมพ์งานโดยรวมก็โอเคมากๆเลยนะคะ แต่ถ้าอยากให้สวิตช์เสียงดีขึ้นมาหน่อยเนี่ยก็ลองไป lube ก็ได้ค่ะ ใครที่อยากฟังความแตกต่างระหว่างตัวที่ lube แล้วกับยังไม่ได้ lube นะคะ สามารถเลื่อนไปฟังกันได้ตอน test เสียงของคีย์บอร์ดตัวนี้เลยค่ะ และส่วนสุดท้ายในการปรับแต่งของเรานั่นก็คือการใส่ keycap ค่ะ แน่นอนว่าทาง Glorious เขามีขายมาแบบครบเซตนะคะ เราก็ซื้อมาของแบรนด์ Glorious ค่ะ เราเลือกเป็นสี Ocean มานะคะสำหรับสเปค keycap เซตนี้นะคะ จะมีมาทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบสี่ key ค่ะ ก็คือใส่ได้ทั้งของ GMMK Pro แบบที่เป็นชิปสั้นนะคะ หรือว่าจะเป็นแบบ full size ทั่วไปก็สามารถซื้อตัวนี้มาใช้ได้เหมือนกันนะ วัสดุตัวนี้จะเป็นแบบ พี บี ที ค่ะ การสกรีนฟอนต์ลงไปเนี่ยจะเป็นแบบ dye sub นะคะ ด้านในเขาก็จัดเรียงมาให้อย่างดีเลยค่ะ แล้วก็ค่อยๆใส่ลงไปให้มันเรียบร้อยแค่นั้นเอง เสร็จแล้วก็จะออกมาหน้าตาน่ารักแบบนี้เลยค่ะ คือเข้ากับสีคีย์บอร์ดมาก แล้วก็ตัว keycap เป็นสีฟ้าโดดเด่นสุดๆ เดี๋ยวเราลองไปดู light mode ของคีย์บอร์ดตัวนี้กันบ้างดีกว่าค่ะ เฟซรู้สึกว่า light mode ของเขาเนี่ยค่อนข้างจะสว่างมากๆกว่าคีย์บอร์ดรุ่นอื่นที่เฟซเคยใช้มานะคะ ยังไงลองไป test กันเลยดีกว่า เป็นยังไงกันบ้างคะจากการ test นู่นนี่นั่นให้ดูโดนป้ายยา GMMK Pro ไปหรือเปล่า เดี๋ยวเฟซจะมาบอกราคาให้ฟังแต่ละตัวเลยนะคะสำหรับ Glorious GMMK Pro ที่เป็นแบบ Barebone Keyboard นะ ราคาอยู่ที่ หกพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะสำหรับ plate สีทองของเรานะคะ ราคาอยู่ที่ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะสำหรับ Glorious Panda Switch นะคะ แบบยังไม่ lube เนี่ยราคาอยู่ที่กล่องละ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าแบบ lube แล้วจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ของที่เฟซใช้ทั้งหมดก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ ราคารวมกันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ บาทค่ะ เป็นราคาที่ขำๆสะเก็ดดาวมากๆเลยนะคะ ถึงว่าขำแห้งกันเลยทีเดียว ก็ไม่คิดเหมือนกันค่ะว่าตัวเองจะมาอยู่ในจุดคีย์บอร์ดราคาหมื่นหนึ่งเนาะ ถ้าใครอยากเดินตามรอยมานะคะ เดี๋ยวเฟซจะทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ให้ใต้คลิปนี้ก็มาร่วมวงการ Custom Keyboard กันได้ค่ะ เดี๋ยวเฟซจะมาสรุปโดยรวมให้ฟังสำหรับคีย์บอร์ดตัวนี้นะคะ ว่าบิวเสร็จแล้วเนี่ยจะเป็นอะไรยังไงบ้างเนาะ Glorious GMMK Pro นะคะ เราจะได้มาเป็นแบบ bare bone ค่ะ ก็คือไม่มีอะไรมาให้เลย เราต้องซื้อสวิตช์เพิ่ม ซื้อ keycap เพิ่มนะคะ ในส่วนของ Stabilizer นะคะ เขาทำมา overlube เกินไปหน่อยเนาะ ก็ต้องทำการเช็ด lube ใหม่ด้วยนะคะ หรือว่าจะเปลี่ยนใหม่เลยก็ได้ เฟซรู้สึกว่าเป็นคีย์บอร์ดไซส์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ทำออกมาได้ดีมากเลยนะ ทั้งเรื่องไฟ อาร์ จี บี ฟังก์ชันพิเศษ ตัวปุ่มหมุนนะคะ ตัวโปรแกรมของเขาเนี่ย โดยรวมถือว่าโอเคมากๆเลย และยังมีของให้ปรับแต่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพจ การใส่โฟมเพิ่มก็ได้นะ หรือเราอยากจะเปลี่ยนสวิตช์ให้เป็นตามที่เราต้องการ ดับเบิลยู เอ เอส ดี โดยเฉพาะอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ เพราะ พี ซี บี ของเขานะคะ เป็นแบบ Hot Swap ถอดเปลี่ยนสวิตช์เองได้เลย และเคสของเขานะคะ จะเป็นแบบอลูมิเนียมมีสีให้เลือกทั้งสีขาวและก็สีดำ ถ้าเกิดใครเป็นสาย dark ๆหน่อยก็เลือกเป็นสีดำได้ค่ะ และหยุดอวยไม่ได้เลยก็คือไฟ อาร์ จี บี ด้านข้างเฟซรู้สึกว่ามันสวยมากเลยนะ งานประกอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่อนข้างที่จะแน่นมากๆ ใครที่อยากหาคีย์บอร์ดไว้เข้าวงการ custom สักตัวหนึ่งเนี่ย ก็ลองตัวนี้เป็นตัวแรกก็ได้เหมือนกันค่ะ ราคาของเขาเนี่ยเสร็จจบแล้วอย่างเงี้ย ก็อาจจะเป็นตัวจบของใครบางคนได้เลยนะ โดยรวมคลิปก็จะมีประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวไว้เฟซจะทำคลิปแยกออกมาสำหรับการ mod ตัวนี้เพิ่มอีกนิดนึง ถ้าเกิดใครอยากดูข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวเฟซจะไปเขียนบทความไว้ในหน้าเพจ Facebook ของเฟซเลย สามารถเข้าไปดูกันได้ค่ะ ใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ให้เฟซด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะมาป้ายยาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะ แล้วเจอกันค่ะทุกคน บ๊ายบาย